โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะ เอานี่เรากลับมากันเกม Minecraft กันนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า การอัดของครั้งแรกของผมนะฮะสำหรับเกม Minecraft เนี่ยนะฮะ ก็นะ อาจจะมีแหลกบ้างก็ขออภัยนะสร้าง world ใหม่แล้วนะ แล้วก็กด create new world นะ ตั้งชื่อ world ว่าอะไรดี อ่า ผมชื่อแตงคุงนะ T H A N K K U N G นะ My My World แล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ยเราอันนี้ก็เป็นระดับ Survival อ่า Hard Hard อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะเมื่อกี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ เปิดโหมดนี้ไหมเออ ขอไม่เปิดดีกว่านะ โอเคฮะ อันนี้ก็คือเปิดกล่องนะ เราจะเปิดไหมอ่ะไม่เปิดนะ สุ่มซีนะซีศูนย์แปดแปดโอเค create new world ครับ อาจจะแหลกนิดหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะ นานว่ะ มาแล้วฮะ โอ้ โลกเห็นไหมครับ มันช่างสวยงามจริงๆนะ เฮ้ยเหี้ย อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ เพราะว่า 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 เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ลำโพงครับ ผมใช้ไมค์หูฟังนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ มาณที่นี้เลยนะ ถ้ำ ถ้ำ ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยเหี้ย ไปนะตัดไม้กันดีกว่า เฮ้ย เจอโคเย่ตัดไม้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดเพราะว่า โอ๊ยแหลก เพราะว่าติด ติดเกมมาเกมอื่นนะ ยอมรับฮะ เออ ถามว่าติดเกมอะไร เกม เทเลเนอร์นะฮะ เพราะอื่นว่าผมอยากเล่นมากเลยนะ หาวิธีโหลด หรือไม่ได้เลยไปทำคอมใหม่นะ ก็ลงได้แล้วก็เล่นเลยนะ เลยไม่ได้อัดเป็น เป็นเดือนนะ โอ้ยแหลก เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคมาแล้ว เยสโต้จัด จัดไปนะฮะ โอ้ยแหลก แหลกว่ะ เหี้ย โอ้ย โอ้ย แหลกแหลกเกินนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราต้อง ตัดไม้ดีกว่าเออลืมอะลืม อาจจะลืมปุ่มไปบ้างฮะ ก็ไม่เป็นไร เล่นใหม่ได้นะเล่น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  โอเคก็ตอนนี้ก็ลื่นปื้นลื่นไหลนะลื่นไหลลื่นปื้นนะ โอเค ถ้าเสียเวลาไปมันอาจเสียเวลาของผู้ชมท่านผู้ชมก็ได้นะฮะ รอให้ดึกก่อนแล้วผมก็จะเลิกนะ เฮ้ยอันนี้เป็น part แรกนะเฮ้ยทำอยู่ไหนอะ กำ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  กำอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย แล้วแล้วแล้วไงครับ อ๋อตรงนี้นี่เองนะ คนอื่นก็ต้องคราฟติ้งนะ อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะคอมเป็นอะไรก็ไม่รู้จะพังอีกแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว จะมืดหรือยังวะอุ้ยเหี้ยเอ้ยยังไม่มืดนี่วะ เอออาจจะมีคำหยาบบ้างก็ขออภัยนะ ติดมา ตอนคุยกับเพื่อนนะเพื่อนชอบพูดหยาบ หยาบ เดี๋ยวสักครู่อะ โอเคฮะ frame rate ตกอะไรนักหนานี่โอ้ยเหี้ย โอ้ย โอเคฮะ โอเคนะครับ โยเราเราเราเป็นคนล็อกฮะเราไม่ใช่คนอินดี้นะ ถามว่าเกมยิงปืนก็เล่นไหมฮะเล่นอะแต่ว่า คือยังไงอะ ผม ลบไปหมดแล้วนะสเปคคอมก็เน่านะ มืดหรือยังเนี่ยโอ้ยังเที่ยงเลย เดี๋ยวเราไปก่อนนะโอ้ยเดี๋ยวขุดหินก่อน โอ้ยแลก โอเล็กโอเล็กโอเล็กนะ โอ้ยเหี้ย โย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  โยนะโย นี่ นี่ เขาเป็นคนที่หน้าตาหล่อมากอะ สตีฟจ็อบ ไหนไหมมาสิบสี่อันแล้ว เฮ้ยเรายังไม่เจอสัตว์สักตัวเลยนะเนี่ย ปิดมันหรือเปล่าอ๋อก็ easy นี่หว่า เออ เออจะตายไหมเนี่ย คืนแรก นี่ไงเอาไม่ได้ เจอเห็ดฮะ ไหนวะ ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ โอ๊ยโอ๊ยเหี้ย frame rate ตก กำอะกำเบยอะ กำจุงเบยนะ เฮ้ยไม่มีสัตว์จริงเหรอ เฮ้ย เวรไงล่ะเวรกรรมของกูนะ สักครู่สักครู่นะ เจอแล้วฮะ โอเคเราไปเรื่อยๆนะ โอเคเรามาเจอเราอะนะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะฮะ โอเคสักครู่นะ เฮ้ยสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวขอปิดมอดก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ